สาธารณะหนองพระแล จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ วันนี้วันอะไรคะ
วันอาทิตย์จ้า
อ๋อมีตลาดนัดเนาะ คนเยอะเลย นี่ร้านค้าร้านอาหารปลาค่ะ ถุงเท่าไหร่นด ฮะ100ถุงใหญ่ ไปอันนี้เราก็จะเดินโซนของกินใช่ไหมคะตลาดนัดเนาะ วันอาทิตย์ค่ะตลาดยาวเลย ทางเข้าค่ะ
จะเดินนี้
คนเยอะมาก ไปค่ะเราก็จะไปให้อาหารปลากันก่อนนะคะ นี่
หัวโทรตามเลยนกอ่ะ
ต้นไม้ก็ร่มรื่น
เอาลูกไปบ้านนู้น
ต้นไม้ก็ร่มรื่นค่ะ
ทำไมเอาไปไว้บ้านนู้นอีกเหรอ อ๋อน้องค่ะ
ค่ะ ธรรมชาติดีมาก ว้าว พัฒนาขึ้นเยอะนะคะ อยากไปข้ามสะพานลอยจังเลย ถ้าข้ามสะพานลอยถ่ายรูปจะสวยมาก
ธรรมดา แหมไม่มีไฟนะ
นี่ฟิลคนให้อาหารปลานะคะนี่ ปลาเยอะมาก
ก็ให้สิอาหารนะ
ปลาเยอะมากเห็นชัดเลย
เก็บมาเลยว่าบู
ให้อาหารปลา
เอ้ย
ว้าว
นู่นน่ะทางโน้นน่ะทางโน้นมันมีใครให้เลย
วิวสวยมากค่ะธรรมชาติ หนองพะแล
มันกินอยู่แต่ตรงเนี้ย น่ะตรงนู้นน่ะไม่มีใคร
คนให้อาหารปลาก็เยอะนะคะ
อ้าวไม่มีปลาโอ้โหมีปลาใหญ่มีปลาใหญ่มีปลาใหญ่ อันหลังม่วงน่ะอันหลังม่วง
โอ้ ตัวใหญ่มาก ว้าว
อันเยอะ
ค่ะเรามาเดินตลาดนัดค่ะ หนองพะแล เดินฝั่งไหนก่อน เขาเดินทางนู้นไหมอ๋อนี่คือเดินกลับ ของน่ากินมาก
10 บาทก็กินได้นะจ๊ะ ตรงนี้เลยจ้ะ
ของกินเยอะมาก No พิซซ่า เดินไปอีกหน่อยก็มีเสื้อผ้าเต็มเลย ไก่แซ่บก็แซ่บค่ะน่ากินมาก นี่นะซูชิไหมลูก เอาไหม ของกินเยอะมาก ของเล่นก็มีนะคะ นี่ค่ะวิวที่หนองพะแลเนาะวันอาทิตย์ค่ะมีตลาดนัด ของขายเยอะมาก วิวของเล่นก็มีนะคะโอ้แล้วก็เป็นให้อาหารปลา ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ